จดหมายข่าวประจำเดือนมิถุนายน 2567 2 มิถุนายน มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร เข้าร่วมโครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เขตสุขภาพที่ 8 จังหวัดสกลนคร 3 มิถุนายน มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 โดยได้มีพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ต่อด้วยพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล 10 มิถุนายน มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร เข้าศึกษาดูงานการบริหารการศึกษา ณ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ได้ฟังบรรยายการเตรียมการเพื่อรองรับการประเมินมาตรฐานการศึกษาจากสภาการพยาบาล นอกจากนั้นยังได้เข้าเยี่ยมชมสิ่งสนับสนุนการศึกษาที่ได้มาตรฐานอย่างครบครันอีกด้วย 3-7 มิถุนายน มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนครร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำนักศึกษาและผู้สร้างคุณประโยชน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน โดยมุ่งหวังให้เหล่าผู้นำนักศึกษาได้นำมาปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและมหาวิทยาลัย 12 มิถุนายน มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อนเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ส่งเสริมให้บุคลากรมีพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรม พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู มุ่งสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมที่อยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ภายใต้หลักธรรมทางศาสนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม ประเทศไทยปลอดการทุจริตและประพฤติมิชอบ มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 ซึ่งมีผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณบดี ผู้บริหารทุกคณะ และนักศึกษาใหม่เข้าร่วมในระหว่างวันที่ 13-14 มิถุนายน ได้มีการแนะนำคณะผู้บริหารรวมถึงได้รับฟังแนวทางในการศึกษา เพื่อให้นักศึกษาใหม่สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการศึกษา และยังมีการบรรยายพิเศษต่างๆอีกมากมาย 15 มิถุนายน มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดโครงการตรวจสุขภาพนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อให้นักศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยได้มีสุขภาวะทางร่างกายที่ดี ปราศจากโรคภัยและเป็นการป้องกันภาวะอันตรายของโรคภัยต่างๆที่อาจเกิดกับนักศึกษาของมหาวิทยาลัย 18 มิถุนายน มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนครเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับมาตรฐานสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าชุมชน เพื่อพัฒนาความรู้ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรด้วยหลักการตลาดยุคใหม่ และการสร้างจุดเด่นของสินค้าที่แตกต่างจากคู่แข่ง และเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนของสถาบันเกษตรกรและสมาชิกให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด 21 มิถุนายน ไหว้ศาลเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมทำบุญหอพักสวัสดิการนักศึกษา เพื่อส่งเสริมกิจกรรมนักศึกษาด้านคุณธรรมจริยธรรมในการบำรุงพระพุทธศาสนา 25 มิถุนายน มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร ประชุมพิจารณาข้อเสนอโครงการในการขอรับการจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนงานมูลฐาน อุตสาหกรรมเกลือสินเธาว์ในพื้นที่จากสกสว 27 มิถุนายน มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อำพรภูศรีฐาน ผู้ช่วยอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร ร่วมต้อนรับคณะทำงานติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี ในโอกาสประชุมเพื่อชี้แจงการลงพื้นที่ติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อติดตามเร่งรัดผลการดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณและการก่อหนี้ผูกพัน ณ ห้องประชุมค้ำคูณ 2 ชั้น 1 อาคารวิจัยและพัฒนามทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร 29-30 มิถุนายน มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร จัดโครงการบริการวิชาการหลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรการกลั่นน้ำมันหอมระเหยและการต่อยอดสู่สินค้าเพื่อการจำหน่ายเชิงพาณิชย์สำหรับผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรและบุคคลทั่วไปรุ่นที่ 19 โดยมีหัวข้อบรรยายได้แก่ การสกัดน้ำมันหอมระเหยและเครื่องกลั่นน้ำมันหอมระเหย มาตรฐานน้ำมันหอมระเหย ทิศทางตลาดน้ำมันหอมระเหยในอนาคต การสกัดเย็นจากพืชเป็นต้น ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์มานิตสานอก อาจารย์ประจำสาขาบริหารธุรกิจคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ในโอกาสที่ผลงานได้รับการจดแจ้งลิขสิทธิ์กรมทรัพย์สินทางปัญญา ประเภทงาน งานอื่นใดอันเป็นงานในแผนกวรรณคดี แผนกวิทยาศาสตร์ หรือแผนกศิลปะ ชื่อผลงาน ลายผ้ามัดหมี่ ชื่อลายช้างพังสีจำปา มทร.อีสานวิทยาเขตสกลนคร ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์นิรุตอ่อนสลุง ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ ในสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล สังกัดคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี จากมติที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานครั้งที่ 7/2567 วันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน 2567 มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ดุษฎีศรีธาตุได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ในสาขาวิชาแพทย์แผนไทย สังกัดคณะทรัพยากรธรรมชาติ จากมติที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานครั้งที่ 7/2567 วันศุกร์ที่ 21 มิถุนายน 2567